เอาอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับเห็นไหมครับโรงพักแทบแปะแทบแตก เดือดอีกแล้วครับกกกล้วยนะครับ พี่น้อง เอฟ ซี นี่แหละครับนะ วันนี้นะครับแล้วก็มีการร้องเรียนเรื่องอะไรครับ เรื่องการขุดเจาะน้ำบาดงบาดาลนะครับเอาละครับ ตอนนี้
นี่นะคะ หนูโดนคนเดียวไม่ได้ค่ะ มันต้องโดนหมู่ทั้งหมู่บ้านค่ะ นี่นะคะ
โอ้ไผไม่ได้ขออนุญาตบัดนี้ครับซวยหมาเบิด <laughs> ซวยหมาเบิดครับพี่น้อง เอฟ ซี บอกแล้วมาขออนุญาตอนุญาตนะครับเป็นไหมพ่อพระเอกโดนเป็นยังไงอ่าแต่เขาไม่ได้โวยวายเสียงดังแบบนี้นะ <laughs> เขาไม่ได้โวยวายเสียงดังแบบนี้เหมือนใครบางคนนะนะครับนะอ่าโอ้ยก็เห็นคนสองขาแล้วครับโวยวายเสียงดัง <laughs> ทุกครั้งเงียบลงไม่รู้เป็นตายหรือยัง <laughs> ศูนย์ค่ะ
โอ้ยแต่มาศูนย์กักศูนย์แน่เนาะมือนี้เนาะสูก็กระดอกกระดอเทเนาะสูไปเอื้อนกูเห็นยัง <laughs> สูมีหมายค้นไหมล่ะทำไมมึงพวกมึงไปบ้านกูได้ยังไง
นะ
เออพวกมึงมีหมายอะไร <laughs> นี่นะคะมันละเมิดกันหรือเปล่าค่ะ นะไปถ่ายทรัพย์สินที่บงที่บ้านเราค่ะนะเออ ไปถ่ายได้ไงคะหนูขอถามหน่อยค่ะ <laughs> มันทำเกินไปค่ะ นี่นะคะ เจ้าหน้าที่ทำงานให้ใครคะ อืม ตอนนี้หนูอยากรู้ค่ะ นะ เจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะสภ.กกตูมค่ะ
โอ้ยตายแล้วครับพี่น้อง เอฟ ซี เกิดอะไรขึ้นทีนี้ <laughs> โอ้ยตายแล้วครับในนิทานเรื่องนี้โอ้ตายตายนะครับพี่น้อง เอฟ ซี <laughs> บันเทิงแน่นอนทีนี้อ่าอันนี้ก็ไม่รู้เป็นใครนะโอ้เดือดนะครับทีนี้ <laughs> อ่ะเนาแจ้งเขาทุกเรื่อง เขาไม่เคยแสดงอาการเหมือนนางเลย เออ นั่นไงครับพี่น้อง เอฟ ซี พี่เลดี้กาก้าสวัสดีครับ <laughs> ฮะเอาแล้วครับพี่น้อง เอฟ ซี เอาแล้วครับบันเทิงแน่นอนครับงานนี้นะครับ
นี่ค่ะทำกับหนูไม่ได้แบบนี้เราทำไม่ได้ค่ะ คุณจะทำกับหนูไม่แบบนี้มันไม่ได้นะคะนะ อืม นะ คุณมีหมายศาลหมายค้นมาหรือเปล่าคะนะเออทำแบบนี้มันเกินไปค่ะเออ เอฟ ซี ว่ายังไงค่ะ นะ เออทำไมคุณไม่รอออกหนังสือมาค่ะ นะทำไมไม่คุณไม่มีหมายศาลค่ะ อืมทำแบบนี้ได้เหรอค่ะ เขาไปไลฟ์สดค่ะ อืม เขาไปไลฟ์สดที่หน้าบ้านหนูค่ะทำได้หรือเปล่าคะแบบนี้
โอ้ยตายแล้วบัวเก่งไหนครับบัดนี้โอ้ยขี่รถกับบัวนะครับพี่น้อง เอฟ ซี แหกโค้งแหกโค้งได้ไหม <laughs> แหกโค้งแหกโค้งได้ไหมอาจึกอาจึกเหรอครับพี่น้อง เอฟ ซี บอวิ่งตรงถึงอะไรครับสภมับทีนี้ <laughs>
ไปแล้ว นี่นะคะไหนไหนไหนค่ะ คนไหนค่ะ เจ้าหน้าที่คนไหนค่ะ ลงบ้านหนูค่ะวันนี้ค่ะหนูอยากรู้ค่ะดูหนูอยากดูหนังหน้าค่ะ นะเออคนไหนคะนี่นะคะหนูศูนย์ค่ะหนูโมโหมากเลยค่ะวันนี้ค่ะนะการไปอะไรคะมันมีหมายหรือเปล่าค่ะหนูอยากรู้ค่ะ เดี๋ยวครับครับครับเดี๋ยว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 ผมให้เข้าไปหาร้อยเวรเลยครับวันนี้ครับ
โอ้ยตายแล้วครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ เปิดประตูเข้าไปแล้วครับไล่สดเข้าไปนำ
นี่นะคะ เป็นแบบนี้ค่ะนะ นี่นะคะ ท่านผู้กองคะ อืมท่านผู้กองคะวันนี้ค่ะ ใครลง ไปบ้านหนูคะวันนี้ค่ะทำไมถึงทำแบบนั้นค่ะนะ เออ มันเป็นกลางเป็นธรรมให้กับหนูไหมคะแบบนี้ค่ะนะเออมันเป็นกลางเป็นธรรมให้กับหนูไหมคะแบบนี้นะหนูขอถามหน่อยค่ะนะลงไปได้ยังไงค่ะเออมีหมายศาลหมายค้นหมายอะไรหรือเปล่าค่ะนะ เออมันไม่ถูกค่ะ นี่นะครับ คุณให้เกียรติผมบ้างครับให้เกียรติผมบ้างหน่อยให้เกียรติผมหน่อย ไม่ให้เกียรติค่ะถ้าทำแบบนี้ค่ะต้องตอบหนูมาก่อนค่ะ นะ อืม
<laughs> โอ้ยว่าอะไรจะกลัววันนี้พี่น้องสวัสดีครับอ่าสวัสดีทุกคนเด้อ เออ
นี่นะคะ หนูไม่ยอมค่ะหนูไม่ยอมค่ะ อืม หนูไม่ยอมค่ะ ให้เกียรติผมหน่อยให้เกียรติผมหน่อย เออเดี๋ยวนั่งก่อนนั่งก่อน ไม่นั่งค่ะไม่นั่งค่ะ เออไม่นั่งค่ะถ้าทำแบบนี้ค่ะเออมันยุติธรรมกับหนูไหมคะนะเห็นไหมคะนี่ เขาถ่ายทรัพย์สินที่บ้านหนูค่ะ รูปปั๊มนงปั๊มน้ำของหนูค่ะมันมาแบบนี้ค่ะมันถูกต้องไหมหรือเปล่าคะแบบนี้ค่ะนะหรือว่าละเมิดไหมคะ นี่ท่านหนูจะแจ้งความวันนี้ค่ะนะ หนูจะแจ้งความเอาผิดวันนี้แหละค่ะ <laughs> หนูจะมาศูนย์คักศูนย์แหน่แต่ครับวันนี้ <laughs> ไม่เคยศูนย์อะไรขนาดนี้นะคะ
ตายแล้ววันนี้โอ้ยตายแล้วแต่แมนศูนย์คักศูนย์แน่เนาะ <laughs> โอ้ยตายแล้วครับพี่น้อง เอฟ ซี จากแล้วทั้งเก่งทั้งกลางแหละครับพี่น้อง เอฟ ซี โอ้ยตายแล้วทำไมใหญ่คักใหญ่แน่นะครับ <laughs> ทั้งเก่งทั้งกลางนะครับพี่น้อง เอฟ ซี อืม โรงพักนี้อุ้ยนะมันใช้ได้คนเดียวคนอื่นใช้ได้ไม่ได้นะครับถึงกับไปชี้หน้าด่าเลยนะครับจริงหรือเปล่าใช่หรือไม่อันนี้ก็ไม่รู้นะ อืออันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันในนิทานเรื่องนี้นะ <laughs> โอ้ยตายแล้วครับพี่รัตน์สวัสดีครับนะ เห็นไหมครับถึงกับดิ้นถึงกับออกอาการนี่นี่นะครับนะ
ลงไลฟ์ลงมันต้องไลฟ์ครับลงไลฟ์ก่อนครับลงไลฟ์เลยลงไลฟ์เลยครับ ลงไลฟ์เลย
ใจได้คนเดียวเออใจได้คนเดียวนะ
ลงไลฟ์เลยครับลงไลฟ์เลยไม่ค่ะหนูไม่ยอมค่ะนะเออ ต้องตอบความถามให้กับ เอฟ ซี หนูก่อนค่ะ ถ้าลงวันนี้ลงแบบไหนค่ะ เออหนูอยากให้ เอฟ ซี หนูรู้ค่ะ นะเออนี่นะคะหนูขอปิดเสียงค่ะไม่ได้ครับไม่ได้ครับ ลงไลฟ์เลยครับลงไลฟ์เลยค่ะ
นี่มึงจะไม่ให้เกียรติสถานที่เลย ห้องอะไรห้องสืบสวนสอบสวนมันทำด้วยเหรอครับพี่น้อง เอฟ ซี ผมขอถามหน่อยครับจริงหรือเปล่าใช่หรือไม่ นะครับ มันเหมาะสมไหมครับพี่น้อง อ่ามึงใหญ่มาจากไหนกูถามมึงหน่อยสิ นะครับ เออแล้วเขาจะมีกฎหมายไว้ทำไม มึงวิ่งไปจนหน่อสั่นวิ่งไปทำไมกูถามหน่อยสิ พี่รันบดีกูโยหยองบดีครับ <laughs> วิ่งไปจนหน่อสั่นทีนี้ครับไม่รู้ใครนะ นะครับอืมใหญ่คักใหญ่เน่ใหญ่คักใหญ่พู นะครับ เออมึงใหญ่มาจากไหนกูถามหน่อยสิ นะ ทำไมมึงกลางจังมึงเก่งจังเลย นะมึงอยู่เหนือกฎหมายหรือกูถามมึงสินะครับ ถ้ามึงทำผิดกฎหมาย ถ้าพบการกระทำความผิดไม่มีใครหน้าไหนช่วยมึงได้ แต่กูก็เชื่อว่ามีคนช่วยเหลือมึงอยู่แล้วทำไมมึงจึงออกจากบ้านก่อน จริงหรือไม่ นะครับทำไมเป็นแบบนั้น ทำไมมึงจึงออกจากบ้านก่อน ฮะ มีใครส่งข่าวมีใครโทรหาหรือเปล่าใช่หรือไม่ นะครับอันนี้คือคำถามจ้า นะ แล้วทำไมไม่ปิดประตูบ้านจ้า ฮะเดี๋ยวมาโวยวายว่าหมาหายหมานั่นหมานี่ว่าคนเอาหมาไป ส้นตีน นะครับโอ้ยแต่แมนคักเนาะมึงเนาะ เห็นไหมครับพยายามที่อะไรเปิดประตูบ้านโอ้คิดว่าอะไรเขาจะเข้าไปบ้านมึงไปบุกรุกบ้านมึงแบบนี้ใช่ไหมเห็นไหมครับ ใช่โวยวายในสถานที่ราชการมีผิดไหม เออมีผิดไหมนะ ก็ผิดแล้วครับไปโวยวาย ไปไลฟ์สดที่นี่ทำให้เขาเสียหายนะครับ ไม่ว่าจะห้องอะไรสืบสวนสอบสวนที่นี่นะครับอันนี้นะ ได้ยินข่าวว่าพลเมืองดีจะไปถึงอะไรนะอะไรผู้กงผู้การอะไรนะ นี่แหละครับ คุณต้องรักษาสิทธิ์ของคุณ ถ้าคุณไม่รักษาสิทธิ์ก็คุณก็โดนแน่ทีนี้